โอ้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่เลย
มาเข้ากรงนกกัน
ดูดู ตัวเบิ่ม อืม โอ้ดูตัวเมียตัวเมีย พ่อตัวเมีย
ตัวใหญ่ไหม เห็นไหม สิงโตเห็นไหม
เขาจะไปไหน
เขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่นี่แหละ กลัวไหม ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในก่อน
มันอยู่ในไหนอะคะ
ไปดูงูไปดูงู ไหน อ๋ออีกัวน่า
เต่า
อีกัวน่า อีน่ากลัว
ถ่ายรูปกับน่ากลัวหน่อย ไม่เห็นพ่อนะ
โบ้นี่ไงโบ้นี่นี่นี่
หนูอะไร
หนูกะเพรา
ตัว
นี้เราเลี้ยงได้นะคะ
อันนี้ตัวเล็กกว่าแรบบิทนะเดีย
ไหนเอาไอ้อันนั้นมาแครอทแครอทแครอท
เขาบอกว่าไม่ให้
ไม่อาหารที่เขาให้ได้ จริงๆรู้นี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้
เอาแครอทมา เม็ดหนึ่ง เชื่อให้ได้
ไม่ได้
ยี่ เชื่อพ่อสิ เคยเลี้ยงมาก่อน นี่แหละตัวฟันแทะเลย
เนี่ยพ่อ
อ๋อเต่า เต่ากินไม่ได้ นู่น ไอ้นู่นเอาไปแล้ว
เขาบอกว่า
อุ้ย
มันช่วยลดปริมาณงูพิษนะ
นี่งูอะไร
งูปี่แก้ว
เออ
อย่าตีนะเขาบอกถ้าเห็นแล้วอย่าตีจะไปรู้ไหมว่างูไหนเป็นงูไหน
เฮ้ยบ้านเราไม่มีแบบนี้ อุ้ยน่ากลัว แก้ว